พี่น้องครับนี่นะครับ เป็นฝายน้ำล้นพี่น้องนะครับนี่นะครับ ให้น้ำล้นลงไปด้านล่างนะครับนี่นะครับ นี่พี่น้องนะครับ ปีนี้นะครับ ฝนตกก็จะมีตกอยู่ 24 กุมภานะพี่น้อง ที่จำมื้อได้ แล้วก็มาตกอีกวันที่ 13 มีนาคมนี่แหละพี่น้องครับนี่ห่างกันเดือนหนึ่งนะครับ อ่างเก็บน้ำน้ำพรมหรือเขื่อนโนนขวาวนะครับ พี่น้องนะครับ เพิ่นได้เปิดประตูระบายน้ำลงลำน้ำพรม ตอนแรกที่ไปคุยกันนะพี่น้อง ที่พาพี่น้องไปนะครับ ไปนะครับ ไปเขื่อนโนนขวาวนะครับ ไปเว้าถึงความเดือดร้อนเรื่องการทำการเกษตรภาคร้อน เนื่องจากน้ำบ่พอพี่น้องนะครับ ไปคุยกับเพิ่นนะครับ ที่เขื่อนโนนขวาวนะครับ ก็มี ผอ. ที่บริหารจัดการลุ่มน้ำเซินลุ่มน้ำพรมเลย เพิ่นมาเป็นประธานพี่น้องนะครับ ไปมื้อแรกวันที่ 24 ว่าพี่น้อง 24 เพิ่นก็รับทราบปัญหาแล้ว วันที่ 25 ก็มาประชุมกัน แล้วก็เพิ่นก็เรียกประชุมอำเภอเกษตรสมบูรณ์กับอำเภอภูเขียวพี่น้อง เพราะว่ามันใช้ลำน้ำพรมนำกันนะครับ พี่น้อง มาร่วมประชุมนำ ก็สรุปก็คือจะมีการปล่อยน้ำลงน้ำพรมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนี่แหละพี่น้องนะครับ ทั้งสองอำเภอนะครับ ก็สรุปแล้วปล่อยนะครับ 4 ล้านลูกบาศก์เมตรท่านพี่น้องนะครับ 4 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็นะครับ มีการปล่อยเพิ่มอยู่พี่น้องนะครับ มีการปล่อยน้ำเพิ่มอยู่นะครับ เพื่อให้น้ำถึงอำเภอภูเขียวนำก็ประมาณ 8 ล้านลูกบาศก์เมตร ตอนนี้ก็น่าจะปิดแล้วพี่น้องนะครับ นี่พี่น้อง นี่ส่วนมากที่ออกรวงเนี่ยจะเป็นข้าวเจ้าพี่น้องนี่ ข้าวเจ้าอายุนะครับ 3 เดือนพี่น้องนี่ ออกรวงแล้วพี่น้องเนี่ย ชุดนี้น่าจะได้เกี่ยวก่อนสงกรานต์อยู่ดอกพี่น้องนะครับ แต่ว่าราคาข้าวเจ้าตัวนี้ที่ติดตามราคาจากพี่น้องภาคกลางที่กำลังเกี่ยวกันอยู่เนี่ย ก็อยู่ประมาณโลละ 7 บาทกว่าเนี่ยพี่น้องนะครับ ก็ลุ้นซอยพี่น้องเฮานะครับ ลุ้นซอยพี่น้องเฮาว่าราคานะครับ ในเขตอำเภอเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมินะครับ สิมีลานซื้อข้าวอยู่บ้านเป้าก็มีพี่น้องจุดหนึ่ง บ้านศาลาจุดหนึ่ง เมืองใหม่จุดหนึ่งนะครับ บ้านโนนฆ้องจุดหนึ่ง บ้านสาพุนทองจุดหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ร้านซื้อข้าวบ้านหันนะครับ พี่น้องจุดหนึ่ง บ้านตลาดจุดหนึ่ง บ้านโนนนิราชกุดกว้างกับจุดหนึ่ง นี่พี่น้องนะครับ นี่พี่น้อง ข้าวออกรวงแล้วพี่น้องครับนี่นะครับ ข้าวออกรวงแล้วเป็นข้าวเจ้า ส่วนหนึ่งที่มีการใส่ข้าวเจ้ากันก็เพราะว่านะครับ มีการประกาศจากผู้นำชุมชนนี่แหละพี่น้องว่าจะเปิดน้ำสองรอบ พี่น้องเขาก็เลยนะครับ ย่านน้ำบ่พอก็เลยได้ใส่ข้าว 3 เดือนพี่น้องเนี่ยเป็น